แดดตอนนี้จะ5โมงเย็นแล้วนะครับนี่จะให้ดู 16:48 นาทีนะครับ น้ำก็ไหลเกือบเต็มท่อแล้วก็แดดไม่ค่อยแรงนะครับ นี่ครับ แดดยังอยู่สูงอยู่นะ ผมจะยังไม่ปิดน้ำนะครับ นี่คือน้ำที่ผมเปิดมาจาก ปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์ตรงนู้นนะครับ ต่อท่อมา 26 ท่อนก็ประมาณ 104 เมตรนะครับ ให้น้ำขนาดนี้ถือว่าแรงมากๆเลย น้ำส่งมาไกลตั้งเป็น100 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวปั๊มแล้วก็พาไปดูตัวชุดแผงโซลาร์เซลล์ประกอบการตัดสินใจเผื่อเพื่อนๆอยากจะสั่งไปใช้งานกันเองนะครับ ชุดแผงที่ใช้เป็นแผง 580 วัตต์ mono half cell รับแสง 2 ด้านนะครับ เป็นของ RAPD เดี๋ยวจะให้ดู สเปคแผงนะครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับ RAPD 580 วัตต์นะครับ กำลังไฟประมาณนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูตัวปั๊มข้างในครับ นี่เลยครับปั๊มแฮนดูโรตัวนี้มีพัดลมในตัวนะครับ ก็เลือกได้ตั้งแต่ 750 วัตต์ขึ้นไปเลยนะครับ ก็สนใจนะครับ กดสั่งตรงตะกร้าเลย